สวัสดีครับสำหรับสมาชิกที่ถามเข้ามาว่าต่อ พ่วงไฟท้ายเพิ่มต่อยังไง
ในระบบ
ผมต่อจากไฟเลี้ยวเดิมนะครับ
มีบุคคลที่สามนะครับไม่ใช่ตัวเขาเอง
จำของไฟเลี้ยวเดิม
สามแต่
ซ้ายขวา
ไม่ต้องห่วงครับ
แล้วก็มีตัวต่อ สายเพื่อให้ง่ายต่อการถอด
ชัดเจนก็คนนั้นแหละครับผม
นะฮะแล้วผมก็เจาะกล่องร้อยสายไฟเข้ามาในกล่อง
พรรคอื่นใครพูดมาผมก็ตอบไป
เจาะด้านล่างนะครับไม่ได้เจาะด้านบน
ผมอยากทะเลาะกับคนพวกนี้
อันนี้ผมทำคร่าวๆนะครับ ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่
ท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้ก็ยังลุกลามต่อเนื่องเรื่องเบื้องหลัง
ส่วนตัวไฟ ผมก็ใช้
การสนับสนุนต่างๆความจริงเมื่อวานเนี่ย
สกรูเจาะเอา เจาะยึดกับตัวกล่องพลาสติกเลย
ในสภาเป็นวันที่ถามกระทู้ถามด้วย มีกระทู้ถามของสสก้าวไกล
เนี่ย ถ้าใครกลัวน้ำเข้าก็เอาซิลิโคนยาตรงตรงตรงรอยเจาะด้วยนะ
ที่เราทราบกัน ก็